สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมมีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศนำเสนอเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้ครับเป็นข่าวที่ออกมาเมื่อเช้า แต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมา ก็มีข่าวออกมาครับว่าเฮลิคอปเตอร์ของทางรัฐบาลอัฟกานิสถานที่เป็นรุ่น Mi-35 มันถูกยึดโดยทางตอริบัน โดยเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ครับมันถูกทิ้งไว้ในสนามบินของ Kunduz ทางตะวันออกเฉียงเหนือของอัฟกานิสถาน โดยเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ครับเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ได้รับมอบมาจากทางฝั่งของอินเดียในช่วงปี 2019 โดยในภาพนะครับเราก็จะเห็นว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เนี่ยมันถูกถอยใบพัดออกโดยกองกำลังของอัฟกานิสถาน แต่ก็ยังมีข้อสงสัยกันอยู่ว่าทำไมทางกองทัพอัฟกานิสถานเนี่ยถึงปล่อยให้เฮลิคอปเตอร์โจมตีลำนี้ถูกยึดทำไมไม่เคลื่อนย้ายออกจากฐานทัพและเอาไปไว้ที่อื่น ก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกัน โดยตอนนี้ครับทางตาลิบันยึด Kunduz ได้เกือบทั้งหมดแล้ว และก็ยังมีการอ้างว่าเจ้าหน้าที่ของอัฟกานิสถานประมาณ 3,000 คน ได้ยอมมอบตัว และก็ส่งเครื่องบินหลายลำ รวมถึงยานพาหนะมากกว่า 500 คัน ให้กับทางตอริบัน ก็มีคลิปนะครับโผล่มามากมายเพื่อเป็นการยืนยันว่า Kunduz เนี่ยถูกควบคุมโดยทางตอริบันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มีการใช้รถฮัมวี่ที่สามารถยึดได้นะครับเอามาขับใน Kunduz โดยชัยชนะของตอริบันในครั้งนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อทางรัฐบาลอัฟกานิสถานอย่างมาก และสหรัฐที่ถอนทหารเนี่ยก็น่าจะรู้ดีว่าทางอัฟกานิสถานเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับตอริบันด้วยตัวเอง และอาวุธที่สหรัฐเคยจัดหาให้กับรัฐบาลอัฟกานิสถาน ตอนนี้ครับบางส่วนอยู่ในมือของตอริบันเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ตอริบันเนี่ยยึด Kunduz รวมถึงยึดอาวุธต่างๆ จากการยึดเมืองนี้ได้ครับจะส่งผลและก็มีแนวโน้มที่ทางตอริบันเนี่ยจะบุกเร็วขึ้น แล้วก็แผ่ขยายวงกว้างมากขึ้นในทางเหนือของอัฟกานิสถานอย่างแน่นอน นี่ก็เป็นข่าวสั้นๆมานำเสนอครับว่า แม้กระทั่งเฮลิคอปเตอร์โจมตีของกองทัพอัฟกานิสถาน ก็ยังถูกทางตอริบันยึดเอาไว้ ก็ยังมีข้อถกเถียงกันครับว่ามันถูกยึดเพราะอะไรทำไมถึงไม่เคลื่อนย้ายก่อนที่เมืองจะถูกยึดก็เป็นเรื่องถกเถียงกันนะครับหากได้ผู้ชมมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ